เอาล่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของแพนโดร่าแม่มดแห่งความทะนง บาปเก่าแก่ในอดีตที่ไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนัก ซึ่งมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าประวัติของแม่นี่จะน้อยอะนะ แพนโดร่าแม่มดแห่งความทะนงน่าจะไม่เคยถูกกล่าวถึงมาก่อนทั้งในนิยายและอนิเมะและการปรากฏตัวให้เห็นครั้งแรกของแม่นี่ก็คือในนิยายเล่มที่ 14 ซึ่งจะเป็นแบบย้อนอดีต ส่วนอนิเมะก็คือซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 18 ซึ่งจะเป็นการย้อนอดีตเช่นกันกับในนิยาย และสถานะปัจจุบันยังคงมีชีวิตอยู่ทว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนี้แม่นี่อยู่ที่ไหนอะนะ รูปพรรณสันฐานของแม่นี่เป็นหญิงที่เลอโฉมและสง่างามเป็นอย่างมาก แม่นี่มีผมสีแพลตินัมอันเปล่งประกายอย่างนุ่มนวลราวกับแสงตะวัน มีตาสีน้ำเงินเข้มเปรียบดั่งทะเลลึก และมีผิวสีขาวสว่างเหมือนหลอดไฟนีออน ส่วนสูงของแม่นี่ยังไม่ถูกระบุออกมาอย่างแน่ชัดนัก แต่ถ้ากะเอาจากตาเปล่าๆคงอยู่ในระดับเดียวกันกับเด็กม.ต้นละมั้งก็คือตัวเล็กและดูบอบบางนั่นแหละ สัดส่วนและส่วนทรงองเอวของแม่นี่จัดได้ว่าเด็ดเลยทว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันกับเด็กม.ต้นนี่สิ เมื่อพูดแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องหน้าอกหน้าใจกันเลยว่าของแม่นี่จะเป็นเช่นไร ส่วนการแต่งกายของแม่นี่อาจจะดูไม่โดดเด่นหรือสะดุดตาอะไรมากนัก มันดูแปลกตามากกว่านะเพราะมันเหมือนสวมใส่เศษผ้าสีขาวๆอยู่เท่านั้นเอง บอกตามตรงว่าตอนผมเห็นแม่นี่ครั้งแรก ผมนึกถึงตุ๊กตาไล่ฝนของญี่ปุ่นทันทีเลยล่ะ จากที่กล่าวไปข้างต้นทั้งหมด มันทำให้แม่นี่ดูสูงส่งและศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ราวกับเทพธิดาที่จุติลงมาจากดินแดนสวรรค์อันไกลก็มิปาน บุคลิกและนิสัยของแม่นี่ มองเผินๆอาจจะดูเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเยือกเย็นและสูงส่ง ซึ่งมันทำให้แม่นี่ดูสง่าผ่าเผยมากๆ เปรียบเสมือนคนมีภูมิฐานอะไรทำนองนั้นทว่าในความเป็นจริงแม่นี่กลับเห็นแก่ตัวอีกทั้งยังเอาแต่ใจสุดๆไปเลยครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแม่นี่ก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายของตนให้จงได้แม้สิ่งที่แม่นี่ได้กระทำลงไปมันจะเป็นเรื่องที่ป่าเถื่อน ไร้ศีลธรรม ไร้มนุษยธรรมถึงเพียงใด แม่นี่ก็ไม่เคยรู้สึกผิดหรือสำนึกผิดกับสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไปแม้แต่นิดเดียวเลย พูดง่ายๆก็คือ หนักจนเกินเยียวยาเลยล่ะครับ ครอบครัวของแม่นี่ในตอนนี้ไม่รู้แม้แต่รายละเอียดหรือเบาะแสเลยสักนิดเดียว เรียกได้ว่าลึกลับยันรากเหง้าเลยล่ะ ส่วนเพื่อนฝูงของแม่นี่บอกเลยว่าไม่น่ามีครับ เพราะแม่นี่เหมือนจะมองทุกคนเป็นเบี้ยหรืออยู่ต่ำกว่าตนเองหมด เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่แม่นี่ไม่น่าจะมีเพื่อนครับ ขอเสริมอะไรสักนิดนะครับ ถึงแม่นี่จะจัดได้ว่าเป็นแม่มดคนหนึ่งแต่ว่าเรากลับไม่รู้ความสัมพันธ์ของแม่นี่กับแม่มดทั้ง7เลยครับ อีกเรื่องก็คือแม่นี่เหมือนจะเป็นคนใหญ่คนโต หรืออาจจะเป็นหัวหน้าของเหล่าลัทธิบูชาแม่มด และมีความสัมพันธ์กับเหล่าบิชอปแห่งบาปบางคนอย่างลึกซึ้งอีกด้วย พลังและความสามารถ ในตอนนี้ไม่รู้ว่าแม่นี่ใช้เวทมนต์ได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับแม่มดแห่งบาปหรือตัวแทนแห่งบาปเลยก็คือ ปัจจัยแม่มด และของแม่นี่ก็คือทนงทำให้แม่นี่ใช้อำนาจแห่งความทนงได้ ซึ่งความสามารถของแม่นี่ยังไม่ถูกระบุหรือเปิดเผยออกมาอย่างแน่ชัดนักว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ตามที่ตนเองต้องการก็ได้ อย่างเช่นการลบความทรงจำของปัจเจกบุคคล การทำให้ปัจเจกบุคคลที่อยู่ณที่นั้นๆในเวลานั้นๆหายไป และกำหนดให้ไปทำอย่างอื่นอยู่ณสถานที่อื่น จะไปถึงการลบความตายของตนเองก็สามารถทำได้ ราวๆนั้น ช่วงชีวิตเมื่อครั้งอดีตนะช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แม่นี่ได้รับปัจจัยแม่มดทนงมาจึงทำให้แม่นี่ใช้อำนาจแห่งความทนงได้ นั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่นี่ถูกนับรวมกับเหล่าแม่มดแห่งบาป ซึ่งเป็นเหล่าผู้คนที่ครอบครองปัจจัยแม่มดที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 คน และแต่ละคนจะมีความสัมพันธ์กันกับบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น โทสะ เกียจคร้าน ราคะ ตะกละ เย่อหยิ่ง โลภะ ริษยา ทนง และเศร้าโศก โดยเหตุนี้จึงทำให้แม่นี่ถูกรู้จักกันในนามของแพนโดร่า แม่มดแห่งความทนงจนถึงปัจจุบัน แม้มันจะไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายก็ตามอะนะ หลังจากเกิดมหาภัยพิบัติที่สเทลล่าแม่มดแห่งความริษยาเป็นคนก่อขึ้น แม่นี่ก็ได้ท่องไปทั่วโลกอย่างอิสระเสรี ตลอด 400 ปี แม่นี่ได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหล และก่อร่างสร้างเรื่องอย่างลับๆไปทั่วโลก โดยที่ไม่รู้เลยว่าแม่นี่ทำไปเพื่ออะไร และมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ในเวลาต่อมาแม่นี่ก็ได้ร่วมมือและทำงานกับเหล่าลัทธิบูชาแม่มด โดยที่ไม่ทราบตำแหน่งของแม่นี่ทว่าเหล่าบิชอปมหาบาปล้วนแล้วแต่ปฏิบัติต่อแม่นี่ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ซึ่งการที่ไอ้เจ้าพวกนั้นทำแบบนี้เนี่ย มันทำให้บ่งบอกเป็นนัยๆว่าตำแหน่งของแม่นี่ต้องอยู่สูงกว่าพวกบิชอปมหาบาปแน่ๆ เพราะตามปกติไอ้เจ้าพวกนั้นก็น่าจะถือว่าอยู่ในตำแหน่งสูงสุดแล้วอะนะ และถึงแม้ว่าแม่นี่จะเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับลัทธิบูชาแม่มดทว่าเหล่าสมาชิกทุกคนก็ต่างละเลยที่จะพูดหรือกล่าวถึงแม่นี่ ก็หมายความว่าพวกมันต่างก็เก็บเรื่องที่เกี่ยวกับแม่นี่ไว้เป็นความลับอย่างดีไงล่ะ เพราะงั้นจึงไม่แปลกที่จะไม่มีเบาะแสอะไรเกี่ยวข้องกับแม่นี่ผุดขึ้นมาเลย เมื่อราวๆ100 ปีที่แล้ว แม่นี่ได้สั่งลิกูลุสคอนิอัส บิชอปมหาบาปแห่งความโลภะให้ตามตนเองไปที่ป่าเอริออล อีกทั้งยังได้บงการงูดำหนึ่งในสามมหาสัตว์ปีศาจให้เข้าไปรุกรานหมู่บ้านของเผ่าเอลฟ์ที่อยู่ในป่าแห่งนั้นอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆมันก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดี ก็คือในนิยายเล่มที่ 14 และอนิเมะซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 18 ถึงตอนที่ 19 ที่ว่าแมนี่ได้เดินทางไปที่นั่นกับลิกูลุส โดยไม่มีการบอกกล่าวแก่คนในพื้นที่ พูดง่ายๆก็คือบุกรุกนั่นแหละ แมนี่มีเป้าหมายที่จะปลดผนึกประตูลึกลับบานหนึ่งที่ตั้งอยู่ณป่าแห่งนั้น โดยเหตุนี้ทำให้แม่นี่กับลิกูลุสได้เข้าปะทะกับฟอร์ทูน่าและจูส ผู้คุ้มครองป่าและบิชอปของลัทธิบูชาแม่มดที่เกี่ยวข้องกับป่าแห่งนั้น ซึ่งบทสรุปของเรื่องราวส่วนนี้ก็คือ 1. ลิกูลุสได้ถูกอำนาจของแม่นี่ส่งกลับไปในที่ที่หมอนั่นได้จากมา เนื่องจากว่าหมอนั่นหมดประโยชน์แล้ว 2. ฟอร์ทูน่าถูกจูสฆ่าตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ 3. เอมิเลียที่เป็นกุญแจปลดผนึกต้องแช่แข็งตนเองและป่าเอริออลเพราะหวังจะฆ่าแม่นี่ทว่าก็ฆ่าแม่นี่ไม่ได้ 4. จูสได้ซึมซับปัจจัยแม่มดเกียจคร้าน จนได้กลายเป็นบิชอปมหาบาปแห่งความเกียจคร้านเปเทกิอุสโลเมนิคอนตีเฉกเช่นปัจจุบัน และสุดท้ายก็หายตัวไปพร้อมๆกับแม่นี่ เมื่อ 14 ปีก่อนที่ Subaru จะมาถึงโลกใบนั้น แม่นี่ได้เข้าโจมตีเหล่าทหารที่หวังจะปราบวานขาว หนึ่งในสัตว์อสูรทั้งสามซึ่งถือว่าเป็นภัยพิบัติกับเหล่ามนุษย์มาหลายร้อยปี หลังจากนั้นแม่นี่ก็ได้เข้าหาเทเรเซียวาน STR ที่มาปราบวานขาวกับเหล่าทหารทั้งหลาย จนแม่นั่นได้สูญเสียพรคุ้มครองแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ไปจากเหตุการณ์นี้ หลังจากนั้นไม่นานเทเนเซียก็ตายเพราะถูกวานขาวกลืนกินอย่างที่หลายๆคนในเรื่องได้รู้กันนั่นเองทว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น และอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นนี่สิ ชีวิตปัจจุบัน อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าแม่นี่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าในตอนนี้แม่นี่ทำอะไรอยู่ที่ไหนในโลกนั้นกันแน่ ตอนนี้รู้เพียงแค่ว่าแม่นี่ยังคงแสวงหาเป้าหมายที่ตนจะทำต่อไปเรื่อยๆอ่ะนะ นี่ก็เป็นแม่มดอีกคนหนึ่งที่มีความลึกลับเยอะมากๆเลยล่ะครับ คือหนักยิ่งกว่าสเทลล่าเสียอีก ปริศนา ความคลุมเครือ ความลึกลับ โดยรวมแล้วอาจจะเป็นที่หนึ่งจากแม่มดทั้งหมดเลย แต่ถ้าเป็นที่หนึ่งของแม่มดทั้ง7คงจะเป็นสเทลล่านะ และสำหรับคลิปนี้พูดมาเยอะแล้วก็คงต้องขอ จบ